มาแล้วครับ มาแล้วครับ เทศบาลตำบลแม่กา ออกให้บริการรับชำระภาษี ค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอย และรับยื่นแบบชำระค่าภาษีป้ายนอกสถานที่ เทศบาลตำบลแม่กา ขอแจ้งตารางออกให้บริการรับชำระรายการภาษีป้าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ครับ งานจัดเก็บรายได้กองคลัง เทศบาลตำบลแม่กา ออกบริการรับชำระภาษีป้าย ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น ดังนี้ ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการร้านค้าและหอพัก หมู่ที่หนึ่ง ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการร้านค้าและหอพัก หมู่ที่ สิบสอง ออกบริการวันที่ สิบหก มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้ายสถานประกอบการร้านค้า หมู่ที่สาม หมู่ที่หก หมู่ที่เจ็ด และหมู่ที่สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการ มหาวิทยาลัยพะเยา วันที่ สิบแปด มกราคม สถานประกอบการร้านค้าหอพัก หมู่ที่สอง วันที่ สิบเก้า มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการร้านค้า หมู่ที่สี่ หมู่ที่สิบสาม และหมู่ที่สิบห้า วันที่ ยี่สิบ มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการร้านค้า หมู่ที่ห้า หมู่ที่แปด หมู่ที่เก้า และหมู่ที่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการ ตลาดเพียรทอง ตลาดดีดีเพรส ตลาดพีเจไนท์ ตลาดสินเจริญ และตลาดนัมเบอร์วัน หมู่ที่สิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ออกบริการรับชำระภาษีป้าย สถานประกอบการร้านค้า และหอพัก หมู่ที่สิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ท้องถิ่นดีภาษีช่วย ท้องถิ่นสวยภาษีสร้าง ชำระภาษีตามหน้าที่เพื่อพัฒนาแม่กาของเราให้น่าอยู่ตลอดไป สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก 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 ศูนย์ ห้า ต่อ หนึ่งห้า ในวันและเวลาราชการ